น้ำเพชรไม่รู้จักแก๊งเลียดัง <laughs> ดูเขามองแบบสงสัย ดูมองแบบสงสัย มองแบบสงสัยนะน้ำเพชรอะ เพราะว่าตอนที่เขาเกิดแก๊งเลียดังไม่อยู่นะคะ เขาไม่รู้จักเขาไม่คุ้นเคยนะ จะเป็นสิ่งที่แปลกจาก แปลกนะแปลก <laughs> ดูดูนะ แต่ถ้าน้ำว้าเขาจะอยู่กับแก๊งเลียดังแต่เล็ก น้ำเพชรไม่รู้จัก ไปแล้ว ค่ำแล้ว4 โมงกว่า อากาศเย็นนอนขึ้น น้ำเย็นๆก็มาแทะเล็มหญ้าแล้ว มาแทะเล็มหญ้ากันแล้ว แม่ซับเมื่อไหร่จะคลอด เมื่อไหร่จะคลอดแม่ซับอ่ะ เขาไล่แก๊งเดียดัง <laughs> โอ้ย สิดน้ำใส่ เมื่อไหร่จะคลอดเนาะแม่ซับนี่นะ ใกล้แล้ว เดี๋ยวยังไม่คลอด เราต้องตามดูอาการนะคะ กวายกวายกวายยักกวนกวาย เราต้องตามดูแม่ซับไม่ห่างนะ ใกล้แล้ว นมตึงมาก เลยกำหนดมาหลายวันแล้ว 5-6 วัน 6-7 วัน โอ้ หลายวันแล้วนะคะ แต่เราก็ตามดู ประกบดูนะคะ เราไม่ปล่อย เราป้องกัน ถ้าเขาเจ็บท้อง เกิดอาการจะคลอดเราก็รีบ จะได้รีบจูงเขาเข้า ห้องคลอดนะคะ พามาเลี้ยงควายอีกแล้ว แก๊งเลียดังก็มาด้วย อยู่นาไม่ได้ ไปเหยียบข้าวคนอื่นเขา น้ำใจ น้ำใจไล่แม่ไล่แก๊งเลียดังว่าให้มาไกลลูก น้ำใจห่วงลูกอะ <laughs> น้ำเพชร อีหลาบ่ฮู้จักเตะ น้ำเพชรบ่ฮู้จักแก๊งเลียดังติลูก ตัวอะไรวะ น้ำเพชรแปลกใจตัวอะไรเนี่ย ใช่ไหมน้ำเพชร แช่น้ำเย็นสบาย อ่ะสงสัย สงสัยว่าตัวอะไร เกิดข้อสงสัยนะคะ <laughs> เขาไม่รู้จักกัน น้ำเพชรเกิดข้อสงสัยแล้ว ไม่เหมือนน้ำว้า น้ำว้านี่อยู่กันแต่เด็ก กับชบา ไม่ใช่ เออชบาแก้ว น้ำว้า ใบตอง แก้วตาเขาจะรู้จักแก๊งเลียดัง น้ำเพชรไม่รู้จักแก๊งเลียดังนะคะ ตอนเย็นๆ อากาศดีๆ พาเลี้ยงควายทุกวันเลย